อืม โอ้โห โอ้ อืมดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายคือเก่าพี่น้อง บ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ยายอยู่บ้านเผิงพี่น้อง มาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขมยูคา มาป่าเก่าป่าเดิมป่าของยายนี่ล่ะ สองดอกแรกแหกมันพี่น้อง แต่ดอกมันบาน แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่มันแข็งๆอยู่ สงสัยสิออกใหม่ เฒ่าเบิด สิเบิดแล้วบุ ปาดมาพ้อ มาพ้อเห็ดเกิดใหม่ พูดน่ะ ปาดที่โทปาดที่เท เห็ดเกิดใหม่ เห็ดเกิดใหม่ฝนตกรอบที่สามแล้วพี่น้อง พูดน่ะว้ายไหวแห้งบ่ได้ โอ้ยเอาไว้เก็บมื้อหน้าพี่น้อง ซ้ำนี่เก็บบ่ทันได้ได้บ่มีแนวกิน โอ้ยเห็ดเฒ่าเบิดพี่น้องพูดน่ะ แน่ แล้วอันนี้มีปลาเลียวบ่ค่อยเห็นปานใด โอ้นี่ก็เฒ่า กำลังเกิดพี่น้อง เห็ดยังน้อยๆอยู่ ถ้ามาเบิ่งมือน่ะโอ้ เห็ดเฒ่าดอกบักใหญ่ โอ้ได้เมื่อแกงว่าน้องมือนี่เห็ดมันมีแต่ดอกเฒ่าๆแท้เนาะ โอ้ ย่างจนเมื่อยพอเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดบ่ทันได้ออก เห็ดเบิดงวดเบิด นั่นแล้วงวดที่สองนี่เบิดแล้วอันนี้มัน เห็ดอันหลงที่หลงเหลืออยู่ดอกนี่ ย่างหาจนเมื่อยพี่น้อง ก็เห็นดอกหนึ่งสองดอก โอ้คันเห็นก็เป็นดอกใหญ่ๆบัดนี้ เพียดอกหนึ่งพี่น้อง ปาดที่โธ่ มาดอกใหญ่โพดโพแท้ ดอกเห็ดพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด สาเหตุที่ยายตัดขาออกหลายๆพี่น้องมัน มันมันมันมีแต่ขี้ดินเลาะเนี่ย แล้วก็มองกินก็เป็นเว้าๆอยากเล่นต้องตัดออกซ้ำ เอาแต่อันที่กินได้เลย เอาเมื่อกับโบยายกับ ยากหลานยายกับบ่มีเวลาได้อัน โซขาหันแม่พี่น้อง เพราะว่ามือหนึ่งยายก็มาเก็บได้สามตาสี่ตา ยายบ่มีเวลาสิโซขา นั่นดอกนี้มาหน่อยแท้ บรรยากาศแดดแดดฮ้อนๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก แห้ง แล้วมื้อเช้ามาอีกก็ตกอีก ถ้ามาลุ้นเบิ่งว่าเห็ดสิออกบ่รอบที่สาม แต่ว่าก็เริ่มเห็นมาหลายจุ่มแล้วดอกน้อยๆ เห็ดเห็ดพี่น้อง ปาดปาด เห็ดเฒ่าเบิดเลาะนี่ เป็นยายบ่เห็นคักสะรอบนั้น โอ้ หนุ่มๆมีพอได้เก็บ อืม มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย โอ้ เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง เฒ่าคัก โอ้ อันนี้ก็เฒ่า ปาดเห็ดพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่หั่นนี่ พี่น้อง ปาดดอกแม่ อยู่เดียวเดียวดอกเดียว ดอกบักใหญ่ อืม ดอกใหญ่ๆจังสีพ่อสอเอาอยู่พี่น้องคันเห็ดอึด คันเห็ดหลายๆนี่ บ่ได้โสแล้วตัดถิ่มเลยล่ะยาย ยายเห็นเห็ดเกิดใหม่พุ่นน่ะ เกิดแม่นยายเหยียบ ถ่ายให้เบิ่งสักก่อนแต่ว่าบ่ได้เก็บ เพราะเห็ดยังน้อยอยู่ เอาไว้เก็บมือหน้าคลิปหน้าพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด อุ้ย ยังแข็งแข็งอยู่ เห็ดจังไดดอกใหญ่คักใหญ่แน่ อุ้ย ดอกนี้พี่น้องเอาบ่ได้แล้ว เฒ่าคัก เด็ดหลอดสายตายายไปในรอบนั้นได้จังไดพุ่นนะ ถ้าเป็นยุดดอกเดียวๆสิยายบ่ใครเห็น ถ้าเป็นหมู่ใครแน่ เอาแล้ว นี่ก็เฒ่าคือเก่า เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง รอนี่เห็ดเกิดดีดี แต่ว่าหามีแต่ดอกเฒ่าๆยายบ่เห็น ดอกนี้ก่อนเฒ่าบ่ เอาได้อยู่พี่น้อง อืม นางนี่มานี่ก็มาพ้ออีกพี่น้อง อุ้ย เฒ่าคักเฒ่าแน่ เอาบ่ได้เลย ถ้าเป็นดอกๆจั่งซี้ยายสิบ่ค่อยเห็น ถ้าเป็นหมู่ยายก็จังเห็นดี นี่ก็เฒ่า โอ้ มื้อนี้พ้อแต่เห็ดเฒ่าๆ โอ้ย เฒ่าอีกแล้ว พ้อแต่ดอกเฒ่าๆ โอ้ เห็นดอกนึงพี่น้องบ่ทันเฒ่า นั่น เจือย่างมานี่มาเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ดจังได๋ มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้พุดะ อู้ อู้ ขาใหญ่ๆสิก็เป็นตาซอเอาอยู่พี่น้อง แล้วก็มันก็น้อยมือนี่ แต่เห็ดน้อยยายก็ซออยู่ แต่ว่าเห็ดหลายยายบ่ซอยายตัดถิ่มโลด ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ตัดขาเห็ดหลายออกหลาย มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายพามาหาเก็บเห็ดพี่น้องตอนสวยๆ เห็ดมาหาเล่มเห็ด มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ ได้เครื่องกระตา ดอกน้อยก็บ่หลาย มีแต่ดอกบานส่วนมาก ดอกเฒ่าก็หลายเต็มป่าอยู่ ยายเอาบ่เบิดแต่งวดก่อนพู้นนะ มื้อนี้ยายก็ ฝากคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝากช่องอีสานบ้านดุงกับยาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่จ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปใหม่พี่น้องคลิปหน้า นี่ยายสิขอเข้าบ้านก่อน โอ้ย เห็ดผึ้งท่ามพี่น้อง เห็ดผึ้งท่ามรถเฒ่า แม่ บ่ได้มาทางนี้มื้อวาน เดี๋ยวดอกนึงพี่น้อง โอ้ย พอดีได้เป็นเสื้อ ปาด เห็ดผึ้งท่ามพี่น้อง เฒ่าเอาบ่ได้เลย ปาดพี่น้อง เห็ดผึ้งท่ามเฒ่า มึงเนี่ย นี่อยู่นอกๆก็บ่เห็นเนาะ บ้านบ่ได้มาเบิ่ง เป็นเสื้อ แต่ดอกเฒ่าๆมือนี่ ทั้งเห็ดยูคาทั้งเห็ดผึ้งท่ามมีแต่ดอกเฒ่าๆ